การอาราธนาศีล อาราธนาพระปริตร อาราธนาธรรม ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 ได้ให้ความหมายคำว่า มัคคนายก หมายถึง ผู้จัดการทางกุศล ผู้ชี้แจงทางบุญ และป่าวประกาศให้ประชาชนมาทำบุญทำกุศลในวัด และในวันนี้ครูได้เชิญ นายญาณวุฒิเผยกลิ่น มาสาธิต การอาราธนาศีล อาราธนาพระปริตร อาราธนาธรรม คำว่าอาราธนา แปลว่า เชื้อเชิญ การอาราธนาศีลจึงหมายถึง การเชื้อเชิญพระสงฆ์ให้ศีล หรือการขอรับศีลจากพระสงฆ์ ในทางพระพุทธศาสนาเริ่มต้นด้วยการอาราธนาศีล โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้พระสงฆ์เตือนสติของเรามิให้กระทำความผิด แล้วตั้งใจรักษาศีล รวมทั้งเป็นการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อรองรับการประกอบความดีต่อไป
Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
การสมาทานศีล คือ ความตั้งใจที่จะรับศีล หรืองดเว้นความชั่วนั้นๆ พระสงฆ์จะเป็นผู้กล่าวเป็นภาษาบาลี เมื่อจบแต่ละข้อแล้ว ผู้สมาทานศีลจะกล่าวตาม การอาราธนาพระปริตรหมายถึง การเชื้อเชิญให้พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะรับฟังบทเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อป้องกันภัยพิบัติ และสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต
Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
การอาราธนาธรรม หมายถึง การขอร้องหรือเชื้อเชิญพระสงฆ์ให้แสดงธรรม เพื่อชี้แนะแนวทางการละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใส ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา
Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
ในการจัดทำสื่อการสอนครั้งนี้ ขอขอบคุณ นายญาณวุฒิ เผยกลิ่น เบอร์โทรติดต่องานมัคนายก 0902805055